เมื่อกี้เราได้เรียนวิธีการอ่านสัญลักษณ์ต่างๆ แล้วก็การคำนวณคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานที่จะให้พวกคุณทำนะคะ เป็นงาน Math Explanation เหมือนเดิมนะคะ โดยครู Proud Ratajit คนเดิมๆนะคะ อ่ะ สิ่งที่จะให้ทำนะคะ คุณจะมีกระดาษเช่นเดิมนะคะ เราเรียนออนไลน์แต่เราชอบให้ทำในกระดาษฮิฮินะคะ ให้คุณประกาศ 3 ตัวแปรเป็นอย่างต่ำและหนึ่งในนั้นจะให้คุณประกาศ y นะคะ ว่ามาจากอะไรคะ variable ใช่ไหมคะ ที่แปลว่าตัวแปรนะคะ แต่ว่าตอนที่เราเขียนโปรแกรมเราจะเขียนแค่ var เฉยๆ var ว่า y ใส่ semicolon ด้วยให้เป็นนิสัยใช่ไหม ต่อไปนะคะ ประกาศอีก 2 ตัวแปรนะคะ ให้ประกาศเป็นตัวเลขนะคะ อาจารย์เขียนไปเลย สมมติอาจารย์ประกาศเป็นi และก็ j นะคะ i เท่ากับอาจารย์กำหนดให้เป็น 4 j อาจารย์กำหนดให้เป็น 6 ใส่ semicolon ทั้ง 2 อัน อาจารย์อยากเขียนโน้ตบอกเธอว่า เธอ กำหนดเอง อย่า ซ้ำ เพื่อนจะดี นะคะ เธอกำหนดเองอย่าซ้ำเพื่อนจะดีนะคะสองตัวนี้นะคะ ใส่ค่ามาเองเลยก็ได้ หรือจะไม่เอา i กับ j ก็ได้นะคะ เธออยากจะ k หรือจะ a b ก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้า e ปกติโปรแกรมมันไม่ยอมใช่ไหม เพราะมันไปใช้ซ้ำกับคำว่า event ใช่ไหม เราจะไม่สามารถแบบว่า e ได้ใช่ไหมคะ โอเค ไม่รู้เดี๋ยวนี้ได้ป่ะนะ อาจารย์อาจจะเป็นนักเขียนโปรแกรมรุ่นเก่ามากนะคะ อ่ะ อันนี้คือ ขั้นต่ำที่คุณจำเป็นต้องมีเกี่ยวกับ variable นะคะ อันนี้จบในส่วนของ variable นะคะ ต่อไปเป็นส่วนของสมการ อาจารย์จะให้คุณนะคะ เขียนสมการ นะคะ เพื่อคำนวณตัวเลขเหล่านี้ 3 สมการเป็นอย่างน้อยนะคะทำ3สมการแหละนะคะ ถ้าทำมากกว่าอาจารย์ไม่ว่า ถ้าทำน้อยกว่า อาจารย์ก็จะสมมติว่าอาจารย์ให้3คะแนนเธออาจารย์ก็ให้2เต็ม3อะไรอย่างนี้นะคะทำ3นะคะทำ3สมการนะจ๊ะนะคะ ตัวอย่างสมการนะคะ เขียนอย่างนี้ y เอา y ขึ้นก่อน เพราะ y ไม่ได้มีเราไม่ได้กำหนดใช่ไหมว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับ i บวก j ก็ได้ i บวก j สมการแรกของอาจารย์ y เท่ากับ i บวก j คำตอบของอันนี้คืออะไรคะ รู้ไหมเอ่ย คำตอบของอันนี้ y เท่ากับ i บวก j y จะเท่ากับ4บวก6ได้ 10 ใช่ไหมคะ ต่อไปสมมติอาจารย์บอกว่าy เท่ากับ i modulo 3 I modulo 3 เศษหลังการหาร i เท่ากับ 4 หาร 3 เหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษ 1 ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือ 1 ได้ 2 สมการแล้วเนาะนะคะ ต่อไปนะคะ y เอาคูณหรือหารบ้างดีเนาะนะคะ y เท่ากับเอา j บ้างนะคะ y เท่ากับ j หาร 2 นะคะคำตอบคือเท่าไหร่คะ j คือ 6 6 หาร 2 เหลือ 3 ดังนั้นคำตอบของบรรทัดนี้คือ 3 นะคะ ต่อไปเราจะเขียนอธิบายนะคะทำไมอาจารย์ใส่ slash slash ใครเขียนโปรแกรมมารู้ใช่ไหมว่าอะไรที่อยู่หลัง slash slash เราสามารถเขียนอธิบายได้ตามใจชอบโดยที่โปรแกรมจะไม่อ่านมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนอธิบาย อาจารย์จะดูค่าตรงนี้นะคะ ที่เธอตั้งไว้ว่า i เท่ากับเท่าไหร่ j เท่ากับเท่าไหร่ แล้วอาจารย์ก็จะดูสมการเธอนะคะ อาจารย์จะตรวจสมการเธอ ว่าเธอบอกคำตอบได้ถูกแล้วก็อธิบายได้ถูกหรือเปล่า เธอจะเขียนอธิบายเป็นภาษาอังกฤษหลังจาก slash กับ slash นะจ๊ะ โอเค ตัวอย่างแรกนะคะ y เราต้องอ่านก่อน y อันนี้อ่านว่าเท่าไหร่คะ เท่ากับ y equal ใช่ไหมคะ y equal ใส่ s ด้วยนะคะ ใส่ s ด้วย ต้องมีนะ y equal i บวกเมื่อกี้อาจารย์บอกอ่านว่าอะไรคะ plus ใช่ไหมคะ plus อะไรคะ y เท่ากับ i plus j y equal i plus j แล้วก็จุดนะคะ y เท่ากับ i บวก j ประโยคต่อมา y is going to be คำนี้ใช้ซ้ำกันทุกประโยคเลยนะ ตรงนี้นะคะ is going to be y ก็จะเป็นนะคะ y is going to be y ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เมื่อกี้บอกแล้ว i เท่ากับ 4 j เท่ากับ 6 y ก็จะเป็น 10 นะคะ y equals i plus j y is going to be 10 อันนี้คือประโยคที่อธิบายสมการนี้ ต่อไปนะคะ ประโยคที่ 2 y equal ใช่ไหมมีเท่ากับเหมือนเดิม y แล้วก็ equal ก็คือเท่ากับ มี s ด้วย i ใช่ไหมคะ เครื่องหมายนี้อะไร modulo ใช่ไหมคะ อ่านว่า mod เฉยๆก็ได้อาจารย์ให้ หรือจะเขียนเต็มว่า modulo ก็ได้นะคะ i mod เท่าไหร่คะ 3 แล้วก็จุด full stop ประโยคหลังเหมือนเดิมนะคะ y is going to be เศษหลังการหาร i เท่ากับ 4 เศษหลังการหารหลังจากหาร 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ มดเหลือ 1 แล้วก็เป็น y equals i mod 3 y is going to be 1 ประโยคนี้นะคะ อาจารย์บอก 3 ข้อพอใช่ไหมอ่ะทำให้ดูเลย y equal ทำมี s ด้วยนะคะ y equals อะไรคะ ไม่ใช่ i แล้วไปข้อนี้อาจารย์เป็น j นะคะ j อ่านว่า slash หรืออ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า divided by ใช่ไหมคะ slash เป็นชื่อเครื่องหมาย แต่ตอนเราอ่านสมการเราอ่านว่าหารด้วยนะคะ หารด้วยอะไรคะ 2 แล้วเกิดอะไรขึ้น y is going to be y equals j divided by 2 j คือ 6 หารด้วย 2 หารด้วย 2 6 หาร 2 ได้ 3 นะคะ y equals j divided by 2 y is going to be 3 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างงานที่จะให้เธอทำนะคะ แต่ปกติถ้าเธอเขียนแล้วมันยาว 2 บรรทัดแบบนี้ เราจะใช้เครื่องหมาย slash slash อย่างนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม เราต้องใช้เครื่องหมายอะไรลูก ฮะ เราจะไม่ใช้ slash slash แต่เราจะใช้ slash แล้วก็ดอกจัน แล้วก็ตอนที่ปิดเธอก็ดอกจันแล้วก็ slash อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ก็จะทำให้ตรงนี้ไม่ถูกอ่านไม่ถูกรันด้วยโปรแกรมของเรานะคะ แล้วเธอจะเล่นเล่นตรงนี้โดยการเขียนชื่ออย่างนี้ก็ได้ slash ดอกจัน แล้วอาจารย์ชื่อพราว รหัส สมมติอาจารย์รหัสอะไรเดีย052 แล้วอาจารย์ก็อย่างนี้ แล้วอาจารย์ก็ slash นะคะ โปรแกรมก็จะไม่อ่านชื่ออาจารย์ แต่อาจารย์พราวจะอ่านชื่อของคุณนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เรียนกับอาจารย์พราว นี่คือตัวอย่างงานของเรา เย้